Idea Today เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Ideas Today by Hafele.
สนับสนุนโดย Hafele Functionality for You Festool
สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาเครื่องมือช่าง ที่มีเทคนิคการใช้งานง่าย เอาไว้ซ่อมแซม หรือตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านของเรานะคะ หรือที่เรียกว่า DIY Do it yourself เดี๋ยววิกกี้ก็จะพาแนะนำเทคนิคใหม่ๆนะคะเอาเป็นว่าทำวิกกี้มาเลยค่ะ
Everybody here is sleeping tight. Ain't nobody gonna find us here. We'll
คุณผู้ชมครับ ปัจจุบันคนเราก็หันมาออกแบบตกแต่งต่อเติมข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านด้วยตัวเองกันมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นคงจะดีไม่น้อยหากคุณผู้ชมจะมองหาเครื่องมือที่เล็กพริกขี้หนูมาไว้ที่บ้านสักตัว วันนี้คุณวิกกี้จึงพาคุณผู้ชมมาพบกับผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องมือช่างของบริษัท Hafele ประเทศไทยจำกัด เพื่อสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องมือและอุปกรณ์เหล่านี้ครับ
Ain't nobody here to make it right. 'Cause we couldn't seem to find a way for love.
สวัสดีค่ะ ถามนิดนึงนะคะ ถ้าคุณผู้ชมคนไหนที่อยากจะเอาไปใช้ในบ้านเนี่ย ก็จะแนะนำ
ที่จะเหมาะสำหรับ ภายในครัวเรือนหรือภายในบ้านนะครับ ก็จะมีสว่านหลักๆนะครับ ที่เราต้องใช้น้ำหนักเบา
อ๋อเบาเบาใช่ไหมคะคุณผู้หญิง
คุณผู้หญิงก็สามารถใช้ได้ คุณผู้ชายก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับน้ำหนักกลาง
อ๋อผู้หญิงก็ใช้ได้เหมือนกันเหรอคะพอจะสาธิตได้ไหมคะว่าการใช้งานเป็นไงบ้างก็เผื่อว่าวิกกี้อยากไปใช้ในบ้านเหมือนกันนะเนี่ยโอเคค่ะ
ครับผม ได้ครับผม ได้ ครับผม ก็วิธีการก็ง่ายๆครับ
ขอบคุณนิดนึงนะคะ
มันก็เหมือนพวกสว่านทั่วไปครับ ก็จะไม่ค่อยยุ่งยากเท่าไหร่เราก็เจาะ
ค่ะ
นะครับ ก็เจาะเหมือนกันทั่วไป นะครับ
อ๋อมีไฟออกมาใช่ไหมคะ
มีครับข้อดีก็คือเวลาเราเจาะไปก็ไฟก็จะทำงานจะส่องให้เห็นว่ารูสกรูอยู่ตรงไหนเงี้ยในที่มืดๆนะครับ
ค่ะ ใช้งานง่ายเทคนิคก็ไม่ยุ่งยากเหมือนที่เราคิดนะเพราะว่าวิกกี้ก็บางทีก็คิดว่าก็แบบยุ่งยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม ไม่ยุ่งยากครับผมใช่ครับผม ครับผมใช่
Yours, this time is mine. It's temperamental, it seems to me.
เห็นข้อดีแบบนี้แล้วอยากมีติดไว้ที่บ้านสักตัวจริงๆเลยแหละครับ ไม่ว่าจะหญิงหรือชายก็สามารถใช้งานได้ แม้ในพื้นที่ที่แสงสว่างไม่เพียงพอนะครับ แล้วถ้าหากคุณผู้ชมอยากทำงานไม้ พี่ช่างเขาจะมีอุปกรณ์อะไรแนะนำกันอีกบ้างนั้น เดี๋ยวเราตามคุณวิกกี้ไปชมกันต่อเลยครับ
Your fucking money and I'll
จะเป็นเครื่องขัดผิวครับแล้วเรามีชิ้นงานที่เป็นไม้ครับคือยังมีเสี้ยนอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ใช้เครื่องตัวนี้ขัดเพื่อให้ผิวมันเรียบไม่ให้มีเสี้ยนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณสมบัติของเครื่องตัวนี้ก็คือจะเป็น 3 in 1 นะครับคือ
ค่ะ
ขัดละเอียดขัดหยาบแล้วก็ขัดเงาภายในตัวครับ
จะขัดละเอียดขัดหยาบขัดเงาก็เอาอยู่ภายใต้เครื่องขัดกระดาษทรายตัวเก่งตัวนี้แหละครับ ที่สำคัญเหมาะสำหรับผู้ที่เป็นภูมิแพ้ เพราะสามารถต่อเข้ากับเครื่องดูดฝุ่น ซึ่งสามารถดูดฝุ่นผงได้มากถึง 95% แถมยังดูดน้ำที่หกเลอะชิ้นงานได้อีกด้วยล่ะครับ แต่หากจะให้สมบูรณ์แบบกว่านั้นควรหาเลื่อยดีๆติดไว้ด้วยครับ
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมคนไหนที่อยากจะใช้สำหรับอุตสาหกรรม
จะใช้เกี่ยวงานอุตสาหกรรมก็จะเป็นตัวเลื่อยเนี่ยครับเลื่อยวงเดือนนะครับคุณสมบัติพิเศษจะมีไกด์มีบรรทัดเดินสไลด์บนไกด์ตัดได้สามารถปรับเอียง 45 องศาได้ครับสามารถตัดอลูมิเนียมได้แต่คือก็เปลี่ยนใบ
ตัดอลูมิเนียมได้ด้วย
ได้ครับผมครับ
ไม่เพียงเครื่องมือสำหรับงานไม้ วงการเฟอร์นิเจอร์และธุรกิจคาร์แคร์เขาก็มีผู้ช่วยที่คุณผู้ชมจะมองข้ามไปไม่ได้เช่นกัน อุปกรณ์นี้จะน่าสนใจยังไงนั้น ให้พี่ช่างเขาแนะนำให้ฟังกันเลยดีกว่าครับ
เครื่องนี้คือเอาไว้ทำอะไรบ้างคะ
อ๋อเครื่องนี้จะเป็นเครื่องขัดเงาครับเกี่ยวกับพวกขัดเงาทั้งหมดนะครับจะมีครบเลยในเซตนี้
เครื่องของตรงนี้ค่ะ เครื่องมือช่าง festool เป็นเครื่องที่ใช้งานง่าย เทคโนโลยีสูงสะดวกสบาย โดยที่ผู้หญิงอย่างเราก็สามารถจะเอามาใช้ได้เหมือนกันนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยวิกกี้ก็หมดเวลาไปเลยนะคะ เอาไว้โอกาสหน้าก็มาพบกันใหม่อีกครั้งนึงค่ะ บ๊ายบายค่ะ บาย